ฉันคือพระเจ้าแห่งโลก 89 นี้ มีชื่อว่า ProGress และในตอนนี้มันก็ดึกมากแล้ว ทุกคนไปเข้านอนกันหมดแล้วสินะ ลูกๆของฉัน ลม น้ำ ไฟ และดิน เฮ้ย ไปนอนหลับกันสบายเลยนะ วางแผนก่อกวนอะไรดีกว่าไหมนะ <laughs> จัดเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะทุกคน เวลาที่เราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟตอนนี้ก็คือตอนนี้มันดึกมากๆแล้วอะเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เจ้าเมืองแต่ละคนก็จะไปนอนแล้ว เราควรจะทำยังไงดี เราเป็นพระเจ้าเนี่ยเราก็ต้องแบบ ทดสอบความแข็งแกร่งของพวกเขากันหน่อยดีกว่าไหม <laughs> คือ ในโลกของเรานะคะ มีการทำ quest นะคะ quest ประจำเมืองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างหลายๆอย่างนะ ในวันนี้ที่ live stream ไปนะคะ ที่พระเจ้าได้ live stream ไปนั้น เราก็ได้มีคนมาส่งเพื่อแลกรางวัลเป็นเพชร เป็นระเบิด เป็นใยแมงมุมนะคะ แล้วเราก็เอาพวกของเนี่ยใส่ไว้ในนี้นะจ๊ะ นี่เนื้อเน่านะ เนื้อเน่าคนหามาน้อยมาก เลยใยแมงมุมหากันเยอะมาก นี่เลยคืออุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นใยแมงมุมอะนะ แล้วก็จะเป็น ดินระเบิดนะคะ ดินระ
มึงบ้าเปล่าเนี่ย
เบิดนี่หามาจากอันนี้ quest นี้กำจัด creeper รางวัล3 diamond นะคะ ก็เราก็จะเอาดินระเบิดมา วันนี้เราจะมาสร้างระเบิดกันนะจ๊ะ แล้วก็เราจะใช้เป็นตะขอกับเชือกด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ นี่ เราจะสร้างระเบิดกันนะคะ อ้าว เราต้องไปหาทรายด้วย อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปหาทรายก่อน ไปขุดทรายก่อน คิดว่าถ้าจะไปหาทรายเนี่ยต้องไปที่ นู่นฝั่งของ ดินแดนไฟนะคะ ขุดทรายมาเยอะๆเลย น่าจะมีทรายเยอะอยู่ นั่นๆๆใช่ใช่เพียบเลย ขุดแถวนี้ได้ไหม ได้แหละ <laughs> ไร ได้มาเยอะอยู่ เอาอีก เอาอีก <laughs> เราต้องใช้เยอะ จริงๆก็ไม่ได้ใช้เยอะมากหรอก เราจะเอาไว้ไปก่อกวน ไม่ได้ก่อกวนสิ ไปดู ไปทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้าของดินแดน อุ๊ย นี่
ตะเตืองตาย
บ้านใคร มีบ้านคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ สวยงาม นะคะ อันนี้เขายังอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่ ของพระเจ้าอยู่ โอเค อยู่ได้นะคะ ไป อุ๊ย เราได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง อุ๊ย เจ้าของดินแดนดินยังอยู่ ยังไม่นอน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> เยอะๆ ทำได้กี่อันไม่รู้อ่ะ อ่ะ ได้28 อัน โอเค <laughs> เอาล่ะ เราจะต้องไปดูที่ อุ๊ย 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 เขาทำอะไร เราจะทดสอบความ <laughs> เขาจะจับเราได้ไหม เขาจะจับอะไรเราได้ไหมนะ เขาจะจับเราได้ไหม เฮ้ย กังวลมาก
กลัวใช่ไหม
เขาไม่รู้หรอก เขาไม่รู้หรอกใช่ไหม เขาไม่รู้หรอก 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 เราไม่แน่ใจนะคะว่าบ้านของเขา อยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่า ไม่น่าใช่ตรงนี้ เรามีความรู้สึกว่าอยู่ทางนู้นนะ เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ โอเค เข้าบ้านแล้ว โอเค อุ๊ย เรากลัวของเขาแตกแหลกสลายเงี้ย งั้นเราเอาตรงนี้ดีกว่าไหม เฮ้ย เราจะเงียบๆไว้นะทุกคน โอเค เฮ้ย เสียงมันน่ากลัวมาก โอเค เฮ้ย เฮ้ย เผลอเหยียบขึ้นมาซวยเลยนะ
คุณพระช่วย โอ้โห
โอเค เนียน เนียนที่สุด อุ๊ย โอเค เรียบร้อย อุ๊ย เอาแล้ว เอาแล้วเนี่ยแหละ ทดสอบความแข็งแกร่ง เรียบร้อย อ่ะ คืนดิน เราคืนอันนี้เข้าไป เขาคืนเข้าไป คืนเข้าไป คืนเข้าไป โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เนียนนะคะทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมารอดูตอน live stream ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับตรงนี้หรือเปล่า หรือรอดูใน EP ต่อไปนะคะ EP นี้เนี่ยเรามาวางไว้ก่อน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแล้ว เราไปทำบ้านต่อไปเลยค่ะ เราเอาให้ครบทั้ง4เจ้าเมืองดินน้ำลมไฟกันเลยดีกว่าไป แล้วถ้าเขาอยู่เราก็จะทำเป็นเนียนๆว่าแบบ เอ้ยสวัสดีคิดถึงเลยมาหาอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่า เราจะไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราจะไม่ทำตรงประตูเมืองนะคะ เราจะทำที่บ้านของเจ้าเมือง เพราะว่าเราจะดูว่า เขามีความแข็งแกร่งระดับไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องมีโดนหลงกลซะบ้างล่ะ ตรงไหนซะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อู้ขอโทษ เผลอเหยียบไปซะแล้ว ซ่อมเอานะ โอเค พี่เกณฑ์รู้ละ รู้แล้วนะ ว่าเราควรที่จะทำตรงไหน วิ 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 เขาอยู่ วิ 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 เขาอยู่
พวกมึงอะรู้จักกูน้อยเกินไป
เขาอยู่ เขาอยู่ เขาอยู่ตรงนั้น เขาอยู่ตรงนั้น เช็คของ เขาเช็คของแล้ว เขาเช็คของ เราเป็นพระเจ้า เราต้องเนียน เราต้องเนียน เราต้องเนียนมาก เฮ้ย โลกเลยโลก เลิกลัก เลิกลัก ทำตัวไม่ถูก
กลัวใช่ไหม
เราจะเดินสำรวจนะคะ เราจะเนียนทำเป็นแบบ เอ้ย เดินสำรวจ รีไรรออย่างงี้
ทุย
เขาตามเราเปล่า ไม่ตาม ไม่ตาม จับเราไม่ได้หรอก จริงๆ อุ้ย เจอรั้วแล้ว เราควรที่จะวางยังไงดี เดี๋ยวขอปิดรูก่อน ปิดรูเนียนๆว่าแบบ เอ้ย ไม่มีใครทำอะไรนะ เราไม่รู้ว่ามันจะระเบิดไหมนะ ตรงเนี้ย ก็ทำให้ถึงที่สุด ทำทุกวิถีทาง เรียบร้อยแล้ว หุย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  ได้ไหม นี่คือเป็นสายขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ได้แหละ เดี๋ยวเราเข้าอ้อมมาดูทางนี้นะคะทุกคน โอเค เมืองหลวง ซึ่งคิดว่าเจ้าเมืองดินแดนน้ำน่าจะหลับสนิทเลย อยู่ที่ไหนสักแห่ง เราจะวางระเบิดที่ไหนดี ห้องลงทะเบียนดีไหม ห้องลงทะเบียนมันก็จะอลังการเกินไป อู้ มีน้ำพุด้วย เอาตรงนี้ละกัน เราต้องเอาเนียนๆ เนียนๆยังไงดี โอเค อ้าว โดนจับได้แล้ว ว้ายตายแล้ว ทุกคนทำไงดี โดนจับได้แล้ว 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 พีพีต้องเงียบเอาไว้นะ พีพีห้ามบอกใครนะ พี่จะทดสอบความแข็งแกร่งของบรรดาเจ้าของดินแดนต่างๆ ตอนนี้พี่เหลือวางอีกแค่ที่เดียวคือของดินแดนลมไปกับพี่เปล่า
โอ้โห
ไปกับพี่เปล่าไปกับพี่เปล่า
ไปแล้วก็ได้ค่ะ
ไปพาพี่ไปทางลัดหน่อยมีทางไหนที่มันไปลมง่ายๆมั้ง
โอ้โห หนูรู้สึกว่ามันไม่มีเลยนะคะนอกจากเดินทางยาวนะคะ
ไป <laughs> ตอนนี้พี่วางไฟ น้ำแล้วก็ดินแล้วแต่พี่โดนน้ำจับได้นะ
ไอ้หนูตกใจเลยหนูเดินไปเอ๊ะ อะไรกัน
ไม่เนียนเลยน่ะทำไมกันนะ เฮ้ย
ตกใจเลย
ไปทุกคนเราจะไปวางลมกันเพราะว่าลมเขาไม่ได้เข้ามาแน่นอนเลย นะ เราจะไปวางลมนะเดี๋ยวพี่จะพาพี่ไปดูไฟกับดูดินว่าอยู่ตรงไหนนะจุดๆนี้
คุณพระช่วย โอ้โห
อ๋อนี่ไงทางนี้ใช่ไหม
ใช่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 
เฮ้ยเราไม่มีรถไฟอ่ะเฮ้ยถ้ามีรถไฟไปง่ายเลยนะเนี่ย
อืม
ไป เอาละเสร็จแล้ว เอาละเอาละ เอาละเอาละ เอาละเอาละเอาละเสร็จแล้ว เอาละเอาละเราไปกันเถอะ <laughs> แล้วเราจะกลับยังไง
กลับยังไงล่ะสิพี่
ไม่เป็นไรเรากลับทางนี้ก็ได้
เดินทางนี้ละ เดี๋ยวเราว่ายน้ำกลับใช่ไหม
<laughs> สำเร็จแล้วนะคะทุกคน เอาลองทดสอบให้พี่นิดนึงเอาตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ อ่ะลองสิ ว้า ตูมเก๋นิดหน่อยเอ้ยเขาทุบออกไปแล
เอารู้ไง้เพราะเขาตามไปไงพี่
ว เขาทุบออกไปแล้วไม่นะ ไม่นะ
ตะเตืองใจ
เขาทุบออกไปแล้วอ่ะพี่เซ็งมากเลย
เขารู้ก่อน
เขาทุบออกไปแล้วทำไมเป็นคนแบบนี้
ต้องอยู่ประกันป้องกันตัวด้วย
เขาทุบออกไปแล้วอ่ะทำไมเขาทำแบบนี้ ทำไม
ทิปโอ้ ถ้าสมมติไฟไม่รอดนี่หนูว่า
ไปแล้ว
มันแค่สองอันนี้เลย
เขาทุบออกไปแล้วอ่ะพี่พีเข้าไปยืนเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปยืนเข้าไปยืนเร็วเข้าไปยืน นั่นแหละ
จะหนีแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละไปแล้ว เฮ้ยแต่ของไฟพี่วางไว้อย่างดีพี่พูดเลยว่าของไฟพี่วางไว้อย่างดีพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วทุกคนเย้
เอ๊ะเนี่ย
ภารกิจสำเร็จแล้วโดนจับได้เลยเต็มเต็ม
สอบ โดนจับได้สองดินแดนแล้ว
โดนจับได้2ดินแดนแล้วเราจะเงียบไว้เราจะไม่พูดถึงอะไรอีกต่อไปแล้วไม่นะ ทำไมที่นี่มันโหดฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ